เส้นทาง Go Japan ของน้ำมันนวดสุกายะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอสินค้าที่อยากให้มีการส่งออกไปขายในประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือน้ำมันนวดสุกายะ สูตรต้นตำรับวัดโพกลิ่นกาสะลองนั่นเองค่ะ โดยน้ำมันนวดสุกายะเป็นสมุนไพรสดสกัดเข้มข้น สูตรต้นตำรับ ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง ผสานสรรพคุณจากสมุนไพรไทยหลากชนิด ตามกรรมวิธีของแพทย์แผนไทย
ผ่านกรรมวิธีแบบธรรมชาติที่ไม่ผ่านความร้อน ทำให้ได้สารสกัดออกมาในรูปแบบนาโนอีมัลชันที่มีประสิทธิภาพสูง น้ำมันนวดสมุนไพรนาโนดูแลการผลิตโดยทีมเภสัชกรแพทย์แผนไทย ซึ่งน้ำมันนวดสุกายะเนี่ยสามารถดูดซึมได้เร็วทำให้ออกฤทธิ์ได้ลึกกว่ายานวดทั่วไป
และยังมีอย.เลขจดแจ้ง อีกทั้งยังได้รับรางวัลการันตีคุณภาพอย่าง Best Product of the Year สองพันยี่สิบสอง และ Icon Brand ASEAN Award สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดหัวไมเกรน นอนไม่หลับ ปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดคอ ปวดเข่า จากออฟฟิศซินโดรม หรือการขับรถทางไกล และยังช่วยลดอาการเส้นตึง เส้นยึด เส้นจม รองช้ำ หรือการลุกนั่งไม่สะดวกอีกด้วยค่ะ โดยส่วนผสมหลักเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรไทยหลากชนิดอาทิเช่น เถาวัลย์เปรียง กาวเครือแดง ขันทองพยาบาท ไพล พลูคาว ไมยราบ ทองพันช่าง ใบแก้ว และรางจืดค่ะ และก่อนที่เราจะนำสินค้าเข้าไปขายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะต้องมีการศึกษาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมปัจจัยด้านต่างๆของประเทศนั้นก่อน พร้อมทั้งยังต้องระบุกลุ่มลูกค้าให้ชัดเจน เพื่อที่จะดูให้แน่ใจว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความเหมาะสมกับตลาดนั้นจริงๆ หรือไม่ค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมีดังนี้ หนึ่ง แบ่งตามประชากรศาสตร์ ประชากรที่อยู่ภายในประเทศญี่ปุ่น และผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง แบ่งตามจิตวิทยา คือผู้ที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือชื่นชอบการเดินทาง และ สาม แบ่งตามพฤติกรรมศาสตร์ คือผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ต้องการการบรรเทาอาการปวดด้วยสมุนไพรต่างๆ
การวิเคราะห์ปัจจัยด้านสังคมวัฒนธรรม ประเทศญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก จะเห็นได้จากที่รัฐบาลประกาศให้วันเคารพผู้สูงอายุ Respect for Age Day เป็นวันหยุดประจำชาติในประเทศญี่ปุ่น และยังให้ความสำคัญในการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาสุขภาพ รวมทั้งยังหาแนวทางการมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีสุขภาวะ หรือ Healthy Life and Longevity ทำให้เป็นโอกาสของสินค้าเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ อย่างน้ำมันนวดสุกายะ ปัจจัยด้านโครงสร้างประชากร พบว่าข้อมูลจากกระทรวงกิจการภายในประเทศ และการสื่อสารของญี่ปุ่น ที่เผยแพร่ในวันเคารพผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากกราฟมีการระบุว่าประเทศญี่ปุ่นมีประชากรอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป มากถึง สามสิบหกจุดสองเจ็ด ล้านคน คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขดังกล่าวส่งผลให้ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่มีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปมากที่สุดในโลก ทำให้ญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเลือกเจาะกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น จากข้อมูล ดี เอช แอล Express ผู้นำด้านการขนส่งด่วนระหว่างประเทศ รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นไว้ กล่าวว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่สำคัญ มีจำนวนนักช็อปออนไลน์มากมาย ญี่ปุ่นมีประชากรเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคน มีรายได้ประชาชาติต่อหัวมากถึง สามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบห้าจุดสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี โดยอ้างอิงข้อมูลจาก World Bank และกว่า เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ต จากผลสำรวจพบว่าผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่น ใช้เวลาอยู่บนโลกออนไลน์มากที่สุด และสินค้ายอดนิยมในตลาดอีคอมเมิร์ซก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย มีมูลค่าการซื้อขายมากถึง สิบเก้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันสิบแปด และมีอัตราการเติบโต แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ในช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นโอกาสที่จะจับตลาดสินค้าสุขภาพของผู้บริโภคสูงวัยที่มีฐานะร่ำรวย และประเทศไทยยังมีข้อได้เปรียบจากความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น หรือ Japan Thailand Economic Partnership Agreement ที่จะเปิดเสรีสินค้า บริการ และการลงทุนให้แก่กัน รวมถึงการลดภาษีศุลกากรภายใต้ความตกลง เจ ที อี พี เอ อีกด้วยค่ะ การจะทำให้สินค้าของเราเป็นที่สนใจของผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นได้นั้น สินค้าจะต้องสามารถตอบสนองความต้องการ และการใช้งานของกลุ่มผู้สูงอายุ โดยส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นการแก้ปัญหาข้อจำกัดด้านร่างกายของผู้สูงอายุ จึงควรเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่าย เช่น เปิดง่ายไม่ต้องใช้แรงมาก ตัวอักษรหรือตัวเลขเห็นได้ง่าย น้ำหนักเบา มีขั้นตอนในการใช้งานไม่ซับซ้อน สินค้าต้องมีความโดดเด่น แตกต่าง เป็นแบบที่ไม่มีขายในญี่ปุ่น และจะต้องวางขายใน e-marketplace ที่คนญี่ปุ่นไว้ใจ เช่น Rakuten Amazon Japan หรือ Yahoo Japan หรือถ้าจะขายในเว็บไซต์ e-commerce ของคุณเอง จะต้องให้ผู้ซื้อเปลี่ยนภาษาเป็นญี่ปุ่นได้ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถส่งน้ำมันนวดสุขกายะของเราไปขายในประเทศญี่ปุ่นได้แล้วค่ะ